ศีลไม่มีเป็นคนเจ้าชู้มากเที่ยวเก่งคบกับมาเฟียไปปาร์ตี้ดิสโก้ที่ไหนก็ไปทุกที่วิสกี้นี่ดื่มได้เลยคืนหนึ่งสี่ห้าขวดคนที่เบลเยียมก็จะรู้หมดเลยเป็นนักดื่มตัวฉกาจเลิกยากด้วยแล้วก็ไม่คิดจะเลิก เกิดที่อุบลแม่เสียตอนที่เพิ่งอายุได้ห้าหกขวบอยู่กันแค่สามคนพี่น้องก็ต้องไปหาผักหาปลากินเองข้าวก็ไม่ได้มีทุกมื้อนะจะลำบากมากจนกระทั่งไปอยู่กับญาติไปเรียนวิทยาลัยครูอุบลก็เกเรเรียนไม่จบเราก็ไปทำบริษัททัวร์แต่เราก็มีความคิดว่าเราอยากจะไปอยู่ต่างประเทศแล้วตอนนั้นก็เลยไปเจอแฟนแต่งงานไปอยู่เบลเยียมสามีเป็นนักธุรกิจก็มีตังค์ใช้เงินได้ง่ายเขาก็ไม่ได้มาอะไรเราเราก็ดื่มเที่ยวไปปาร์ตี้ดิสโก้ที่ไหนก็ไปทุกที่เลยแล้วก็ช่วงนั้นพี่เที่ยวเก่งพี่ก็คบกับมาเฟียตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นมาเฟียหรอกนะเราก็จะไปนั่ง วี ไอ พี สั่งดื่มมาเลี้ยงเราก็ดื่มแชมเปญขวดหนึ่งเป็นแสนแสนวิสกี้นี่ดื่มได้เลยคืนหนึ่งสี่ห้าขวดก็บอกสามีห้ามโทรตามนะแกไม่กล้าเพราะกลัวจะโกรธแกกินเหล้าเมาอาละวาดกันตีกันเราก็ทะเลาะกับตำรวจอีกเขาให้พี่ไปนอนในคุกคืนก็จะรู้หมดเลยเป็นนักดื่มตัวฉกาจเลิกยากด้วยแล้วก็ไม่คิดจะเลิก ทีนี้ก็อยู่ว่างๆอยากจะเปิดร้านอาหารไปหุ้นกับเพื่อนสามคนเราก็มีปัญหากันพี่ก็เลยถอนหุ้นออกมาก็มาเปิดร้านใหม่อีกร้านหนึ่งเป็นร้านชั้นหนึ่งแล้วก็มีชื่อเสียงออกทีวีคนเต็มทุกวันเลยทีนี้เราก็ได้ข่าวว่ามีพระฝรั่งหลวงพี่นิโคลัสมาแล้วท่านก็สวดมนต์ชัดแจ๋วแหววเลยแล้วก็รู้เรื่องธรรมะพูดให้ฟังเจ๋งมากเลยแต่เวลาเราไปบูชาข้าวพระกับท่านเนี่ยเราก็เที่ยวอยู่นะออกจากดิสโก้ก็ไปเลยไงแต่พอหลวงพ่อพูดเราก็เริ่มคิดเราก็เลยตัดสินใจจะเลิกดื่มตัดทันทีเลยเรียกว่าหักดิบเลยแล้วตั้งแต่เลิกมาไม่เคยดื่มอีกเลยทุกคนก็เชิญเราเหมือนเดิมแล้วก็แอบกลับบ้านเป็นอะไรเขาก็ตกใจกันเหมือนกับเราทิ้งวงการเราออกมาเลยไม่เข้าไปเที่ยวไม่ไปที่นั่นอีกเลย
เหล้าสุราเมรัยก็เหมือนกับดื่มยาพิษนี่แหละถูกกฎหมายแต่ผิดกฎแห่งกรรมถือว่าไม่รับผิดชอบต่อสังคมทีเดียวถ้าใครค้าก็รวยชาติเดียวตายแล้วไปอบายจนในวัฏฏะนี่อีกยาวนานทีเดียว มีโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงเยอะแยะถูกคนดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามหลังจากขึ้นมาจากอบายแล้วนะอายุก็ไม่ยืน
พอมีร้านอาหารเนี่ยมันขายดีมันจะเปิดจนถึงตีหนึ่งตีสองกลับมาเราก็จะฟังหลวงพ่อตอนนั้นท่านก็บูมเรื่องเทเหล้าเผาบุหรี่ทีนี้เราก็ไม่อยากจะขายเหล้าแล้วหลวงพ่อก็พูดว่ามีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ไปตกนรกมันก็ไม่คุ้มก็เลิกขายเราก็เอามาจัดทำวิธีเทเหล้าเผาบุหรี่เทเข้าไปมันลวกหญ้าตายไปเดี๋ยวนั้นเลยเป็นเงินเยอะนะของพวกนี้มันแพงแต่เราไม่เสียดายเลยเลิกขายเหล้าแล้ววิกฤตมาเลยนะคือร้านเราที่ขายดีๆแขกเยอะๆมันลดลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่เราก็สู้เชื่อมั่นในบุญในหลวงพ่อเราก็เลยเซ้งร้านไปให้เขาเช่าตอนนั้นมันแสนสองหมื่นยูโรเราเงินมาทำบุญหมดเลยนะพอปีสี่หกพี่ก็เริ่มทำบุญเอ็มบุญกฐินของวัดเราเนี่ยเราก็กลับเข้ามาเปิดเป็นฟาสต์ฟู้ดเป็นอาหารจานเดียวไม่มีดื่มแต่จะมีตู้เป๊ปซี่โคลาอะไรแค่นี้แหละแล้วต่อมาเขาทำถนนอยู่ตั้งเกือบสี่ปีร้านแถวนั้นเขาเจ๊งไปหมดเลยนะไม่มีร้านไหนอยู่ได้เลยมีร้านพี่คนเดียวอยู่นั่น หลังจากทำถนนเสร็จก็มีโควิดพอประกาศโควิดปั๊บเดือนแรกพี่ก็ปิดร้านแต่พี่ก็ไปอยู่วัดเลยไปอยู่ที่วัดเดือนหนึ่งลูกน้องก็บอกว่าเปิดร้านเถอะเราก็กลับมาเปิดร้านแต่ทานที่ร้านไม่ได้ลูกค้าเยอะอีกก็มีกำไรตอนนี้พี่มีสามร้านที่ทำเองอยู่มีสองร้านแล้วก็ให้เขาเช่าอยู่ร้านหนึ่งวิกฤตต่างๆมันมีขึ้นมีลงใจเราต้องเกาะเกี่ยวกับบุญไม่ทิ้งบุญพี่ก็จะสัมมาอรหังตลอดแล้วก็นึกถึงหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายต้องมีศีลเราก็จะไปวัดของเราตลอดที่ต้นเดือนเราต้องไปแล้วก็จะทำกับข้าวรับถวายเพลทุกวันพุธคือของพี่เนี่ยซื้อด้วยมาเตรียมมาทำแล้วก็ล้างทำครบวงจรเลย จริงๆเราไม่เปิดร้านเราก็อยู่ได้เพราะเรามีค่าเช่าแต่เราอยากทำบุญเพราะเรารู้ว่าการขยายพระพุทธศาสนานี่มันใช้เงินถ้าเราอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างบารมีกำลังกายกำลังทรัพย์ทุกอย่างเราอยากจะปลื้มพี่มานี่พี่จะต้องไปเวียนประทักษิณทุกครั้งแล้วก็พี่จะต้องเดินหลายๆรอบมันถึงจะจุใจเก้ารอบบ้างพี่ก็เดินได้นะคือเราคิดว่าเราอยู่ไกลเดินไปแล้วก็สวดธรรมจักรไปแป๊บเดียวโชคดีที่ได้มาฟังหลวงพ่อถ้าเราไม่มีหลวงพ่อที่จะมาบอกว่าต้องไปรักษาศีลต้องมีศีลนะเราก็กลัวบาปขึ้นทำให้เราเป็นคนคิดได้ในหลายๆเรื่องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้ชีวิตใหม่ตอนนี้รู้แล้วว่าชีวิตเรายังมีอะไรดีๆรอเราไว้ข้างหน้าเยอะแยะไปหมดเลยให้หลวงพ่อแข็งแรงอายุขัยยืนยาวแม่บุญเหลือจากเบลเยียมเจ้าค่ะ